สวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดีเดย์ Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามาปลูกต้นไม้ช่วยพี่นัทนะคะ อุ้ยงามจังค่ะ ดอกต้นอะไรคะเนี่ยสวยจังนะคะ ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้มงคลนะคะ FC นะคะอ่ะเรามาชมเรื่อยๆนะคะ ว่า บ้านพี่นัท อัปเดตบ้านพี่นัทอีกรอบนะคะเนาะนะเช้าๆนี้นะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ มีนกด้วย นะคะนี่ก็เป็นไม้มงคลเช่นกันนะคะ ตรงนี้โขดหินตรงนี้นะคะอุ้ยนะคะ นะคะ อยากมาอยู่น้ำพี่นัทเด้นะคะ อยู่กับบรรยากาศนะคะ <laughs> นะคะ มุกตา ตาเอ๋หนูทำอะไรคะลูก รองเท้าน้องล่ะ อ๋อน้องจะนั่งตรงนี้ นะคะ น้องตาสวัสดีค่ะหรือยังลูกสวัสดีกล้องหรือยัง หนูอ่ะ สวัสดีค่ะกล้องยัง สวัสดีค่ะกล้องก่อนตัวเล็ก โอ้ยไม่สนใจคุณแม่เลยนะคะ อ่ะ มันโห มาหนูมานี่มาเร็วมันโหจะกัดน้องนั่นน่ะ นะคะก็มามุมนี้บ้างนะคะมุมนี้นะคะ ชอบตุ๊กตาตัวนี้จังเลยอ่ะรับเงินรับทองนะคะรับเงินรับทองวันนี้วันเฮงวันรวยนะคะ FC นะคะรับเงินรับทองนะคะตุ๊กตาสองตัวนี่ค่ะตุ๊กตาตายายนะคะ ค่ะนะคะ สวยสวย
ไม่ได้พันบอกทำงานให้เลยเนี่ย
นะคะ นะคะ พี่นัทจะทำอะไรคะ
ทำกับข้าว
ทำอะไรทานคะ
ต้มไก่
ต้มไก่ ไก่ต้องผัดลิ้นด้วยใช่ไหมคะ
นี่ตัวเล็กกินขนม
นะคะขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณมากๆค่ะนะคะ มันโถค่ะมันโถจะกินไม่ใช่ตัวเล็ก ค่ะ ตอนนี้ก็นั่งเล่นกับมันโถอยู่นะคะ อันนี้ใครเอ่ยคะ
บ่าวเบียร์ท่าพนม
สวัสดีค่ะนะคะโอ้
รู้จักบ่าวเบียร์บ่
รู้จักค่ะก็ติดตามเหมือนกันนะคะนะคะ ตัวจริงนะคะเนาะนี่คือตัวจริงนะคะ
ตัวจริงดูไม่ได้เลย
ตัวจริงดูได้บ่
<laughs> รอค่ะตัวจริงรอนะคะวันนี้บ่าวเบียร์มาเยี่ยมพี่นัทแต่เช้าเลยมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เหรอคะ
มามือเศร้าเลยครับ
เอาเตียงเอาเต้นไปสิคะ
เต้นต้องกลางเราจะหายเบียร์มาเมื่อคืนนี่ครับ
อ๋อนะคะ
แต่เบียร์บ่มา
ตัวให้เขากลางเต้นถานะ
ตัว นะคะ
ฝันรออยู่นะคะ
ค่ะ
499
จ้าเอ๋
กดไว้นะคะ
น้องไม่ใส่รองเท้าหนูอ่ะขนม
ลีลาไทยอุดรทำกับข้าวนะคะ
นะคะ
หลังจาก
เราก็มาดูด้านนี้ก่อนนะคะ
โอ้ ย ไอ้ เจ้าหันมาหาน้องเจ้าดิ
อันนี้ทำอะไรคะนี่ดี
ฮะ
ทำอะไรคะนี่
แบกข้าวเลยค่ะ
เจ้าถังมา
อ๋อ ปรับพื้นรอเพราะว่าจะเอาถังมาวางตรงนี้
โอ้ ย
อ๋อนะคะ ดูชุดดีๆเลยค่ะพร้อมสำหรับการทำงานวันนี้นะคะ นะ
เอาเลย
อันนี้ก็เป็นครัวพี่เพชรพี่นัทนะคะ
เอาละค่ะ
นะคะ ครัวก็ประมาณนี้นะคะ FC
โอ้ย
โอ้ย <laughs> อะไรคะนี่เดี
สิร้องเพลง
อ่ะ ละ
ยังสิร้องเพลง
นะ
อืม
วันนี้
ตอนนี้เลยเหรอคะ
เราจะทำกับข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวทำกับข้าวก่อน
วันนี้ก็จะมีเมนู
ทำกับ
สิร้องเพลง
แล้วเราค่อยมาชมคลิปต่อไปนะคะเนาะเพราะ FC เพราะว่าบ่าวเบียร์จะร้องเพลงนะคะเนาะนะคะ
เราจะทำเพลง
เดี๋ยวแอลจะทำคลิปที่2นะคะตอนนี้เราก็ปรับพื้นเพื่อจะ นะคะสวัสดีนะคะ
เอาแบบ
FC จาก D-Day Channel นะคะ
ไม่นะ
เช้านี้นะคะ เราก็ พร้อมค่ะชุดพร้อมคนพร้อมนะคะ <laughs> พอแล้วงอนแล้วอะไรนะคะลูกเป็นไรคะเป็นไร <laughs> มีงอนนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็รอพี่นัทพี่เพชรทำกับข้าวก่อนนะคะเนาะโดยบ่าวเบียร์นะคะเป็นคนทำกับข้าวนะคะวันนี้นะคะ โอ้โหนะคะ สงสัยจะน่าทานมากๆนะคะ นะคะเนาะนะคะ
นี่วันนี้เราจะทอดปลาส้ม
ทอดปลาส้ม
ไม่เอาไม่ไหม้
ไม่เอาไม่
ที่บอกไม่เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม
ค่ะนะคะ
ไม่เอาไม่ไหม้
เอาไหมหรือไม่ไหม
อันนี้ก็โอ้โหปลาส้มตัวใหญ่มากเลย
ไม่ไหม้ เออ
จ้าปลาส้มของพี่นิสาจ้า
โอเคจัดให้ครับ
อ๋อจากพี่นิสาอ๋อนะคะตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเนาะ ปลาส้มนี่เป็นปลา
เนี่ย
เหมือนปลาจากนครพนมเนาะ
เดี๋ยวเราจะมีภารกิจ
ปลาโรงงานเพื่อนทำส่ง
อ๋ออ๋
เราจะทอดปลาไปให้ลุงมันไหม
ทั่ว
อนะคะ
ได้
ค่ะ
นะเราจะทอดปลาส้มไปให้ลุงพลนะคะ FC
ค่ะ ไหนโชว์ซิโชว์ซิพี่เพชร
นี่เห็นปะ
เรามาเราต้องไปหา
ตัวใหญ่มาก
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
อร่อยนะคะเนาะ
นั่น
นะคะ
พวงตะหลิว
อ่ะมีควงตะหลิวด้วยนะคะ
เนี่ย
FC
เนอะ
เรามาได้ช็อตเด็ดเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
มาทันเหมือนกันนะ
ไทยอุดรแบบคลิปมาทำคลิป
นี่ต้องทำงานอยู่กินข้าวเนี่ย
ค่ะนะคะ นะคะ ทำกับข้าวเสร็จค่อยจะร้องเพลงใช่ไหมคะ
วันนี้เสร็จแล้วนะครับ
ร้องไปเพลงหนึ่งนะครับ
เสียดายนะไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราเอาอีกคลิป
ได้ มาประทันมาประทัน
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
เอาไม่ไหม้เด้อเอาไม่ไหม้
วันนี้
เอาใหม่
เตรียมเพลงมาประมาณ 3,000 กว่าเพลง
สาม
อ๋อทั้งวันเลยค่ะวันนี้นะคะไม่ไปไหนนะคะจะฟังเพลงนะ
ไม่รู้จะร้องหมดหรือเปล่าเนี่ย จริงๆว่าจะเตรียมมาประมาณ6-7-8 พันนี่แหละ
โอ้
เอา 3,000 ดีกว่า
ไม่ค่อยโม้เลยนะ ห่วย
เอา จริง วันเสาร์เขาโทรตามให้ไปร้องเพลงที่ร้านแล้ว
อ่ะ โอ้ทำเยอะเลยพี่
ค่าตัวเท่าไหร่
ฮะ
ทอดเหรอคะทอดเยอะทอดมานี่เลย
วันละ 350
ก็เดี๋ยวไอ้บ้านมา
เฮ้ยสองชั่วโมง2 ชั่วโมง 350บาท
แล้วก็ กินด้วยกันนั่นแหละเลี้ยง
ค่ะ ค่ะนะคะ
แต่ไม่รู้จะมีแฟน
ต้นไม้มายังคะพี่
มาแล้ว
มาแล้วปลูกแล้ว
ยัง
อ๋อยังนะคะแหม
เดี๋ยวข้างที่
อันนี้เราจะปล่อย
นี่ เดนึกว่าจะแต่งตัวมาเกอร์นะคะ
ให้ นั่นก่อนอันนี้คือ
ต้นไม้มาลงแล้ว
ค่ะนะคะ
หุงข้าวนะครับ
นะคะนะคะ
นี่คือปลาเปรี้ยว
ปลาเปรี้ยว
ปลาเปรี้ยว
อ๋อเฮ้ย ไม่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 เร็ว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 ไม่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 
ไม่
โอ้ย
มาค่ะ
ใจเย็นๆนะ
มากินที่ทอด
ใจร่มๆใจร่มๆเนี่ย นะ
นี่เราต้องเจียวให้มันแบบ
อ่ะถือให้น้องหน่อยหนูจะไปเอาไปทำคลิปเอาไปโชว์
กรอบๆนะ นี่เลย
ค่ะนะคะ
น้องน้อยหน้ามันดอก
วันนี้ <laughs> วันนี้เราได้นะคะ
คนน้อยหน้ามันดอก
เรามาบังเอิญมาโดยบังเอิญนะคะ
นี่
ในการทำคลิปนะทำคลิปจากบ่าวเบียร์ด้วยนะคะ
เอาแบบไหม้หรือไม่ไหม้พี่
นะ ใสๆนะคะหน้าใสๆมากค่ะนะคะ
นะ ไม่มีครีมเหรอ
ไอ้นะคะ
ไปเลย
ชอบลุคการแต่งตัวนะคะ ดูแบบสบายๆดีนะคะเนาะ
โอ้ไอ้มันจะใหม่ได้เนี่ย
ปิดแก๊สครับ
ปิดแก๊สค่ะ
เอาไปแกะเลยป่ะโอเคครับพอดีเลยนะนี่
พอดีแล้วก็ดึงขึ้นเลยใส่จานไว้อ่ะ
นี่นะครับ
ไหม้หรือไม่ไหม้ตอนนี้คุณ
กำลังเป็นสีแล้วค่ะ
มันจะเฮ้ยพี่มันจะไหม้แล้วเอาจับตัวนี้ด้วย
โอ้มันทำไหม้จริงๆ FC เฮ้ย
ใส่ตักเลย
ไหม้งานเนี้ยโอ้ย เว้ย
ใส่นี่
โอ้ยตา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 ยบักโป่งแตงโม
มันมีนักกล่อง
พี่นัทเป็นกำลังใจแบบ ข้างข้างข้างนะ
โอ้หรอวะนี่
ข้างๆนะคะ ดีมากนะคะ นะคะ
ทอดไก่ง่ายกว่าบ่
เข้าใจง่ายกว่า
ทอดไก่ง่ายกว่าเอา
นี่เสร็จแล้วครับหนึ่งเมนูนะครับนี่เลย
ยัง
อ้าว
แค่เจียวกระเทียม
แล้วก็
อ้าว
น้ำมันร้อนๆก็เอาพริกแห้งลงเลย
ครับ
ไม่ต้องเปิดแก๊สเด้อ
ครับ
ได้เลยครับ
ครับ เชฟกระทะเหล็กมาเชฟกระทะเชฟไก่ทอด
เซฟ เมื่อกี้ก็
ไม่วันนี้เป็นลูกมือพี่เบียร์
อ๋อนะคะ
ต้องปล่อยให้ทำหน้าที่หลักวันนี้
ค่ะนะคะ
ทำครัวรอ
อุ้ยอุ้ยท่าทางค่ะแหมนะคะเนาะ
<laughs> มันก็นี่เลย
มันบ่ร้อนแล้วน่ะจุดไฟใหม่เถอะ
ไม่ต้องพริกแป๊บเดียวน้ำมันร้อน
อย่าเถียงเชฟสิ
เถียงเชฟสิ
นะคะ
เชฟเชียงใหม่ปะทะเชฟธาตุพนม FC บอกเขา คุยกันไปก่อนเด้อคุยกันไปก่อนเด้อ คอยถ่ายคลิปก่อนเด้อ
นี่เอาขึ้นแล้วพี่ได้แล้วนะ แล้วก็เราจะทอดเลยทีนี้
ได้แล้ว
โอ๊ยบ่เหลืองเลย
ทอดปลา
เอาแรงหน่อย
นะคะโอ้นะคะเสียงไฟนะบุบนะคะแสดงว่ามีคนมีไฟนะคะ
เออ เหลือง
ใช่ครับมีไฟ
ค่ะ มีไฟนะคะ
อันนี้เมนูที่สองครับทอดพริกนะครับ
แม่นบลาเบีย
ใช่
เอาน้ำมันเติมหน่อยจะทอดปลาก็คุณ
เติมน้ำมันนิดนึงนะคะเพราะต้องทอดปลานะคะเนาะ
เยอะหลายตัวนี่พี่
เอาน้ำมันใส่
ทอดทีละตัวไหมหรือว่า
ใส่ ทอดหมดเลยสี่ตัวห้าตัว
เอาลงพร้อมกันเลยบ่
ทีละตัวทีละตัว
ทีละตัวค่ะ
ทีละตัวนะ
ฮะ
ไปทีละตัวไม่กับน้ำมันพอละมั้ง
โอ้ย
โอ้ยดูท่าค่ะดูท่านะคะเทน้ำมันนะคะ
โอ้ยคุณนายเอ้ย
เจ้าลีลานะคะ โอ้
หมวกออกใหม่ด้อ อ่ะเชิญครับทีนี้ก็จัดการเลย
เอาเลยนะคะทีนี้นะคะ
นี่คือปลาส้มนะครับ
ปลาเปรี้ยว
จากใครใครที่ให้ตังค์เมื่อกี้เนี่ย
จาก พี่นิสา
เออ
ก็ขอบคุณปลาส้มจากพี่นิสานะครับ
โอ้ยอ่อนน้อมเหลือเกิน
อ่อนช้อยค่ะอ่อนช้อย
พี่นิสาให้ปลาส้มมาก็ขอให้ได้ปลานิลกลับคืนไปสัก1,000 ตัวเลยนะครับ
อืม
ให้ปลาส้มมาได้ปลานิล
ค่ะ
โอ้ย
ต้องฟุ้งเลยเด้อ
ฮะ
ระวังฟง
ฟุ้งเด้อ
ระวังพวก
มันจะฟง เราต้องถอยนิดนึงนะคะ
โอ้ย
นะคะอันนี้คือระหว่างรอนะคะ
ตอนนี้กำลังสับไก่นะจะต้มไก่ด้วยครับ
โอ้ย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 ฝั่งนู้นก็โอ้ยหันดีๆเด้อติดเหลืองเด้อ
อืม
นี่เด้อเด้อ
อืม
อ๋อโอ้ย
อืม
เขาโชว์ลีลากันน่าดูเลยนะคะ
อย่าให้หลุดนะคะเดี๋ยวโดนตากล้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวปลากิน
อืม
ไม่เอียงดูเอียงดู
อ
โอืเค
ม
เอาตะบวยที่มือเนี่ยควักน้ำขึ้นมา
อืม
แน่น
อ่า
อย่างนั้นแหละ แน่น
ต้องย่อขาลงด้วยนิดนึง
ย่อขาด้วย
ใช่แล้วก็วับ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 
อ่ามีใส่เอวด้วยก็ดีนะคะ
เดี๋ยว ทำไมต้องย่อขาด้วยพี่
อ่า
เขาก็ใส่เองด้วย
อ่าใส่เอวด้วย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาส้มนะคะเดี๋ยวรอทำบ้านเสร็จนะคะประกาศขายแน่นอนนะคะ FC ปลาส้มนะคะรอแป๊บ
ถ้าเกิดอะก่อนจะเสร็จทอดหนึ่งตัวคงจะเมื่อยนะคะเนาะ
โอ้กำลังไข่เลยเนี่ย
ฮะ
ปลาไข่ปลาไข่
กำลังไข่เลย
โหแมนไข่
อะไร
ข้าวมันอยู่ในท้อง
เอาเหรอ
เดี๋ยวใครโทรมาหาเบียร์
ค่อย
ข้าว
รับไหมพี่
รับ รับให้แน่ มือบ่ว่าง
ฮัลโหลครับ ครับ ครับ ครับประมาณนะครับ
อืม เสียงหล่อมากเลยเวลารับโทรศัพท์
บอกพี่เขาวางก่อนเดี๋ยวตามให้
อ๋อเดี๋ยวนี่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เอาไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาวันนี้แน่นอนนะครับขอบคุณมากๆเลย
บอก ไม่ได้ค่ะบอกไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณมากมากนะ อ๋อบ้านผาสุก อ๋อ
เบียร์8 นาที แล้ว
ครับ
พอเนาะ
ค่ะนะคะ
วาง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 
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ได้ครับ โอเคครับ
สำหรับการทอดปลาส้มของมาเบียนะคะ
กำลังถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ มัน
โอเค
ก็
ไม่ว่าง
ครับ
ขอขอบพระคุณ FC
ค่ะสองอันนะคะ
เดี๋ยวโทรกลับใหม่เด้อ
ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องดีๆ Channel ค่ะ
ครับครับ